สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยนะคะ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เครื่องยนต์ hybrid ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ Toyota Prius เครื่องยนต์ 1,800 เกียร์ออโต้ปี 2015 ค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่มสตาร์ทค่ะ รถสวยน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ แอร์ก็เป็นระบบดิจิตอลนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่องยนต์ hybrid แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์1,800 hybrid นะคะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ ด้านหลังเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ กว้างนั่งสบายนะคะ เป็นตัว TRD Sportivo ด้วยนะคะ สภาพดีค่ะ รุ่นสปอร์ตนะคะ เพราะว่าภายในเป็นภายในสีดำนะคะเครื่องยนต์1,800สภาพดีมากค่ะ Toyota Prius นะคะ เครื่องยนต์1,800 hybrid เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2015 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ